ค่ะทุกคนวันนี้บิ่มจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงทำร้านฝันบ้านๆเพิ่มทางทางที่เรามีแยกปังๆอยู่แล้ว อันดับแรกเลยนะคะ คือปีก่อนนะบิ่มท้อง ก็เลยคิดว่าอยากที่จะพัก แล้วก็พอดีน้องชายปลดทหารบิ่มก็เลยสอนน้ำน้องแล้วก็ให้น้องขายแทนตัวเองก็จะได้พักค่ะ ความคิดในตอนนั้นนะ แล้วก็พอมาอยู่บ้านนะคะ มันก็อยู่เฉยๆเนาะฉะนั้นบิ่มก็ทำขนม แล้วก็ชวนพี่แจ็คว่าอยากที่จะทำร้านตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ค่ะทำเลทำเลมันถือว่าดีสำหรับบิ่มมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็เงียบสงบอะค่ะทุกคน ความคิดของบิ่มนะ ถ้าเป็นบิ่มอะค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าก็อยากที่จะมานั่งเล่นนั่งชิลๆเพราะว่าแยกปังๆอะ พื้นที่บ้านนะคะมันน้อยมากๆเลย เลยอยากที่จะทำร้านนี้ให้ลูกค้ามานั่งเล่นเพิ่มเป็นร้านที่สองก็เริ่มทำร้านเริ่มคุยกัน แล้วก็พี่แจ็คก็ไปรื้อเอาบ้านหลังเดิมอะค่ะเอามาทำเป็นไม้เก่าเนาะระยะเวลาในการทำร้านนี้อะค่ะทั้งหมด เจ็ด เดือน แล้วก็งบประมาณทั้งหมด สี่หมื่นสามพัน บาทสำหรับบีมคือโอเคมากๆเลยนะคะ มันมองไปทางไหนมันก็มีความสุขมันสงบอะค่ะทุกคนถ้ามีลูกค้าแวะมาก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่แวะมาหาเราคือตั้งใจมาหาเราจริง ๆ